จากภูผาสู่มหานที จันทบุรี พื้นดินอันอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ มีแร่ธาตุเป็นดั่งญาติมิตรของดินและน้ำ หลอมรวมเป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวจันทบุรี ให้กินดี มีสุข ท่ามกลางวิถีวัฒนธรรมที่งดงาม มหัศจรรย์แห่งรสชาติ Gastronomy จันทบุรี เปิดประตูสู่บูรพา สัมผัสศิลปะและวิทยาการอาหาร ประสบการณ์เป็นเอกลักษณ์ของวัตถุดิบและอาหารพื้นบ้านจันทบุรีที่บรรพบุรุษได้รังสรรค์ คัดสรรและสืบสานเป็นสำรับจันทร์อันเลื่องชื่อ มหัศจรรย์มนต์เสน่ห์ของศาสตร์และศิลป์แห่งดินแดนตะวันออก พร้อมแล้วให้คุณมาสัมผัสที่นี่ จันทบุรี